ส่งกล้องให้เจ้าหน้าที่นะครับ และเรื่องการลงยันนะ เมื่อหลวงพ่อท่านลงยันเสร็จแล้ว บางคนถ่ายภาพไว้ ถ่ายเสร็จแล้ว โพสต์ใน Facebook ของท่าน นะ แล้วก็เช็คบิลวัดสว่างอารมณ์ โยมก็รับของดีได้นะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะ โยม ลงยันกับหลวงพ่อ แล้วก็ถ่ายภาพ มีรูปภาพที่หลวงพ่อลงยันให้ เช็คบิลวัดสว่างอารมณ์ นี่โยมก็รับของดีได้เช่นกันนะครับ ถือว่าโยมได้เป็นสะพานบุญให้แก่ทางวัด บอก ความขลังและศักดิ์สิทธิ์ในพิธีเกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับพิธีกรรมนะ โยมก็มารับได้เช่นกัน นะ สำหรับ นะโยมที่ได้ลงยัน แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็เช็คอิน เช็คอิน เดี๋ยว เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกโยมนะ ที่ได้นะนั่งบริเวณด้านหน้า เริ่มหน้าก่อน แถวหน้าก่อน นะจะเรียก เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เรียกโยม โยมก็เดินตามที่เจ้าหน้าที่ท่านแจ้งนะ แล้วโยมก็ยืนเดินต่อแถวต่อแถวต่อแถวนะครับ โยมลงมือข้างเดียวก็ทำบุญ200 บาทนะ ถ้าเราลงสองข้างก็ทำบุญ400 มาครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรก ก็เอามือข้างที่เราถนัดก่อน เริ่มก่อน เช่นเราถนัดมือขวา ก็ให้หลวงพ่อแป๊ะท่าน ลงมือขวาโดยให้เจ้าหน้าที่คล้องกำไลมือขวา แล้วก็ให้หลวงพ่อท่านลงยันให้ ถ้าเรามาครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ลงไปครั้งแรกแล้วดี ลงแล้วดี ลงแล้วรวย โยมมาครั้งสอง ครั้งสาม โยมก็ เอาอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ลง นะ บางคนก็มาครั้งแรก บางคนก็มาครั้งสอง ครั้งสาม หรือเรามาวันนี้อยากจะลงทั้งสองมือ สองมือเลยก็ได้ โยมก็เสีย400 โยมก็รับของดีกับหลวงพ่อนะ อันนี้ก็แจ้งไว้ แล้วแต่โยมจะลงหนึ่งข้าง ลงสองข้าง นะครับ กำไลก็เป็นสองแบบนะ กำไลปีเสียกับกำไลเชือกแดงๆ ก็ นะ จะมีการบอกบุญโยมนะทีนี้ท่านใดสะดวกรับก็รับไป จะเป็นซองกฐินของวัด วัดสว่างอารมณ์ก็กำหนดทอดกฐินไว้วันที่ 19 พฤศจิกายน นะทอดกฐินสามัคคีก็จะมี ทำซอง แล้วก็ทำเป็นชุดไว้ชุดละ10 ซอง 10 ซอง ใน10 ซองก็จะมีของดีให้โยมคือพระปิดตาพังประการ ที่หลวงพ่อทำมา รวมๆ